เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าวิธีการต่อจั๊มทำอย่างไรจั๊มสายลายจะจั๊มตรงไหนก็ได้สำหรับสายลายนะ2จุดเลยนะครับ ลักษณะของการต่อจั๊มปลั๊กกราวด์เดี่ยวปลั๊กกราวด์คู่แล้วก็สวิตช์1ตัวนะครับจั๊มได้พอดีเลยนะครับเสียบเข้าไปเลย นี่เท่านี้เองประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อจั๊มสายปลั๊กไฟกับสวิตช์นะครับที่เป็นบล็อก 4x4 แบบนี้ ซึ่งหลายๆคนนะครับจะคุ้นเคยในการ ต่อจั๊มภายในนะครับสายภายในนี่อาจจะคุ้นเคยเกี่ยวกับ 2x4 นะครับบล็อกที่เป็นลักษณะแบบนี้นะแต่วันนี้นะครับมันจะเป็นบล็อก 4x4 ซึ่งตรงนี้มันจะมีปลั๊กกราวด์คู่ อยู่ด้านล่าง1ตัวแล้วก็ปลั๊กกราวด์เดี่ยว1ตัวและสวิตช์1ตัวบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับในการจ้ำสายต่อสายภายในตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าวิธีการต่อจ้ำทำอย่างไรสำหรับปลั๊กกราวด์ปลั๊กในลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้มันคือสายกราวนะครับรูที่3เนี่ยคือสายกราวนะครับตำแหน่งเนี้ย นี่ให้เราเข้าใจไว้เลยแล้วก็ตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเป็น L L คือลายสายที่มีไฟนั่นเองตรงนี้ตำแหน่ง N สาย N นะครับก็คือ neutral นะครับมันก็คืออยู่ด้านล่างนะ neutral เช่นกันนะครับปลั๊กกราวด์เดี่ยวก็เหมือนกันมันจะมีอักษร L L คือลาย N คือ neutral นะครับทีนี้เราก็พลิกมาด้านหลังเลยนะครับนี่ ด้านหลังก็เช่นกันมันก็จะมีตำแหน่งบอกเลยนะครับลายคือตำแหน่งด้านบนนะครับ L N คือ neutral นะครับแล้วก็นี้ตรงนี้ตรงกลางนี่แหละสายกราวสายดินนั่นเอง ตรงนี้คือตำแหน่งของสวิตช์นะครับ โอเคทีนี้ผมก็ จะหาสายมานะครับสายไฟนี่ ถ้าตามมาตรฐานเขาจะใช้ สายสีน้ำตาลเป็นสายลายนะครับก็จะจ้ำก่อนนะตำแหน่งลายตำบนด้านบนนี่แหละนะครับเราจะจ้ำมาลายด้านล่างเพื่อ ต่อให้ปลั๊กไฟทั้งสองตัวเนี่ยนะครับเต้ารับเนี่ยมันทำงานนะครับให้มีไฟทั้งสองตัวนะ นี่นะครับนี่ผมแกะหน้ากากก่อน จ้ำสายลายนะครับตำแหน่งลายด้านบน นะครับมาเข้าลายด้านล่างนะครับ นี่ผมก็ จัดตำแหน่งสายประมาณนี้นะครับดัดก่อน นี่นะครับ นี่ก็ตัด สายทีนี้ก็ปอกสายเลยครับ ปอกประมาณ1 เซนครับผม ปอกสายไฟประมาณ1 เซนครับ ทีนี้ก็ จ้ำเลยนะครับ ตำแหน่งสายลายนะลายคือฝั่งไหนก็ได้นะครับนี่เสียบเข้าไปเลยครับผม เสียบเข้าไปเลยนี่ นะครับตำแหน่งลายเราจ้ำระหว่างเต้ารับด้านบนกับด้านล่างเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็แต่งสายผมดัดไปด้านข้างนะครับ นี่ ดัดไปด้านข้างแบบนี้นะครับง่ายๆเลย ส่วนสาย neutral นะครับ นี่สาย neutral ก็ตำแหน่งล่างนะครับคือด้านล่างตรงนี้แล้วก็วัดระยะสายนะครับ วัดระยะสายเลยตรงนี้ นะครับ นี่ ประมาณนี้ ตัดเลยครับ ปอกสายประมาณ1 เซนติเมตร ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ ตำแหน่งเดียวกันนะด้านล่างล่างคือ N นะครับ N คือ neutral นั่นเองเสียบเข้าไปเลย นี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับก็ด้านล่างด้วย นี่ เสียบเข้าไปเท่านั้นเองถ้า รุ่นนี้มันเป็นล็อกอัตโนมัตินะครับของ Panasonic ติดตั้งง่ายนะครับนี่พับเข้าไปแบบนี้เท่านั้นเอง เห็นไหมตอนนี้คือเราจ้ำระหว่างลายด้านล่างกับลายด้านบน neutral ด้านล่างกับ neutral ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งมันถึงกันแล้วนะครับ ก็อีกเส้นหนึ่งก็คือสายกราว สายกราวใช้สีเขียวนะครับ สีเขียวก็ตรงนี้เลยนะครับ นี่ วัดระยะเอา นะครับตำแหน่งกราวคือด้านล่างตรงกลางครับตรงกลางเนี่ยนะครับ กะสายไฟให้พอดีนะครับปอกประมาณ1 เซนเหมือนกัน แจมเมาะนี่นะครับ สายลายสายนี้สายกราวนะนี่นะครับเสียบเข้าไปเลย นี่ผมเสียบเข้าไปเลยปุ๊บกดเข้าไปอย่างเดียว นี่ เรียบร้อย ครับ ก็พับไปด้านข้าง เท่านี้เอง นะครับเต้ารับไฟฟ้าปลั๊กกาวเดี่ยวกับปลั๊กกาวคู่ตอนนี้จ้ำถึงกันแล้ว แล้วเราก็จ้ำสายลายไปเข้าตำแหน่งสวิตช์นะครับนี่สวิตช์อันนี้คือสวิตช์นะ จ้ำสายลายนะครับไปเข้าสวิตช์ตอนนี้ เราจะจ้ำตรงไหนก็ได้สำหรับสายลายนะสองจุดเลยนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กจุดเดียวกันนะกราวด้านล่างปลั๊กกาวด้านล่าง ปลั๊กกาวคู่ด้านล่างก็ได้หรือปลั๊กกาวเดี่ยวด้านบนก็ได้นะครับตำแหน่งลายสีน้ำตาล นี่นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็ตำแหน่งนี้ นี่ ตรงนี้สายมันยาวไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับก็ตรงนี้เราก็ดัด นะครับดันไปด้านล่างก็พอ นี่นะครับ ลักษณะของการต่อจ้ำ ปลั๊กกาวเดี่ยวปลั๊กกาวคู่แล้วก็สวิตช์หนึ่งตัวนะครับประมาณนี้เลย ง่ายๆใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ต่อเข้าไปหลอดไฟนะครับเดี๋ยวถ้า เราไปติดตั้งเนี่ย สายลายก็เข้าตรงนี้นะครับสายลายนี่นะครับ สาย neutral ก็เข้าตรงนี้เป็นจุดไฟเข้านั่นเอง2จุด นะครับสายกราวก็เข้าจุดไหนก็ได้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปติดตั้งเลยครับ ครับผมก็จะนำเอา บล็อกหน้ากากที่ว่า 4x4 ตรงนี้นะครับ มีปลั๊กกาวคู่แล้วก็ปลั๊กกาวเดี่ยว สวิตช์นะครับ ติดตั้งเข้าไปนี่ตรงนี้ เตรียมสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ปอกสายนะครับ กรีดให้มันถึง ปอกนอกก็พอนะครับอย่าไปกรีดลึกเดี๋ยวมันจะโดนสายภายใน อันนี้เป็นสายไฟสายหลอดนะครับหลอดไฟ นี่ต่อใช้งานจริงนะครับ ในการติดตั้ง ทีนี้เราก็ กะระยะสายนะครับไม่ให้มันยาวเกินไปนะประมาณนี้ โอเคละ ทีนี้ผมปอกสายเลยนะครับ ประมาณ1 เซนติเมตร ทุกตัวทุกเส้นนะครับ นี่ เมื่อปอกสายแล้วทีนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับอันนี้เป็นสาย line neutral เป็นสาย main นะครับที่ต่อมาจากตู้คอน sumer นะครับ สายสีน้ำตาลคือสายลายแล้วก็เสียบเข้าด้านบนตำแหน่งนี้นะครับนี่นะตำแหน่งลายเสียบเข้าไปเลย นี่ เรียบร้อยนะครับ สายสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นสาย neutral นะครับสาย neutral ก็เสียบด้านล่างก็ได้นะครับตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งนี้ก็ได้ผมเสียบด้านล่างดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไม่ขวางสายเส้นอื่นนี่ นะครับ line neutral เรียบร้อยทีนี้สาย ground นะครับตำแหน่งสาย ground ผมก็เสียบตรงนี้เลยตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะเสียบด้านล่างก็แล้วกัน นี่ ตอนนี้การต่อเต้ารับไฟฟ้านะครับปลั๊กกาวเดี่ยวปลั๊กกาวคู่เรียบร้อยนะครับสาย main ต่อเข้าเรียบร้อย ตอนนี้ก็สายไฟนะครับสายหลอดไฟสายหลอดไฟมันมี2เส้นอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีสายลายสายลายก็สีน้ำตาลต่อเข้าด้านบนของสวิตช์เลยนะครับเนี่ยนะ นี่เราจ้ำมาจากตรงนี้ละ เวลาเปิดนะครับไฟก็จะผ่าน จากด้านล่างนะครับออกจากรูด้านบนไปเข้าหลอดไฟแล้วก็เสียบเลยนะครับตำแหน่งไหนก็ได้นะครับนี่ อันนี้ก็แล้วกัน นะครับ เมื่อไฟเข้าหลอดไฟแล้วขากลับนะครับก็คือสาย neutral นั่นเองสาย neutral ก็จะเหลือตำแหน่งนี้อีกเส้นหนึ่งมันจะพอดีเลยนะครับเราไม่ต้องจ้ำไม่ต้องต่อสายไฟเพิ่มเลยจ้ำได้พอดีเลยนะครับนี่เสียบเข้าไปเลย นี่เท่านี้เอง ประมาณนี้ครับผมเรียบร้อย นะครับทีนี้ก็ จัดสายภายในนะครับนี่ จัดสายภายใน นะครับแล้วก็ประกอบชุดสวิตช์ตรงนี้เข้าไปได้เลยนี่ก็ขันสกรูล็อกเลยครับผมหน้ากาก 4x4 นะครับตัวนี้ สกรูล็อกอยู่4ตัว ประกอบหน้ากากเข้าไปเลยครับนี่ หน้ากากใส่เข้าไปเลย นะครับ เรียบร้อยครับครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการ ประกอบต่อสายภายในสำหรับเต้ารับไฟฟ้าปลั๊กกาวคู่ปลั๊กกาวเดี่ยวแล้วก็สวิตช์1ตัวที่เป็น2แบบ2ชั้นแบบนี้ก็คือเป็นหน้ากากหรือว่าบล็อก 4x4 นั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับซึ่งหลายๆคนก็ถามมาหลายครั้งแล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้ในการติดตั้งไฟฟ้าบ้านหลังนี้นะครับก็เลยนำมา แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ บางคนที่ยังไม่รู้อยู่ก็ลองดูเป็นแนวทางได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมนะครับใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถามนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ